เป็นครอบครัวที่มักมีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นปนฮามาให้ได้ติดตามกันตลอดสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์และน้องๆหน่องธนาภัทรและน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่ล่าสุดเมื่อเฮียภัทรน้องชายคนเล็กของบ้านเปิดร้านแว่นใหม่คุณแม่พี่ๆและน้องสาวก็มาร่วมยินดีกับกิจการใหม่โดยพี่ใหญ่บอยปกรณ์ได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่าเมื่อพัดโตเปิดร้านแว่นใหม่ก็ยกโขยงมาปล้นแว่นไปใส่ฟรีหน่อยสิจ๊ะเป็นครอบครัวที่คอย support กันและกันน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
กันแดด
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่ อ่ะสนใจน้องหน่อยโอ้ยไม่สนใจเลยอ่ะ
ซื้อแว่นนี้กลับบ้านไปใส่นี่แหละ
แม่ไม่เปลี่ยนเลนได้ด้วยแม่ทำไมได้ก็เปลี่ยนไปเลย
เออใส่นี้ไป
อ่ะแม่ซื้อแล้วเหรอ
เอาเอางี้ ไปอ้อนแม่ว่าแม่ซื้อให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูจะตั้งใจไลฟ์ขายสิบอันสิบครั้ง
ไม่
สิบครั้ง
ไม่เร็ว โปรโมทไลฟ์
ขอดูหน่อย
สองทุ่มเจอกัน
เย็นนี้นะคะสองทุ่มเจอกันนะคะถึงวันนี้เดี๋ยวขายถึงเที่ยงคืนเลยค่ะได้
ขายอะไรอ่ะ
ขายกล่องสุ่มค่ะทอยเดี๋ยวขายถึงเที่ยงคืนเลย
ที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอกันที่ไหน
ขาย
เจอกันในไอจี
เจอกันในไอจีแม่นะคะ
สถานที่คือ
อยู่ที่ Canvas Space สิบห้าค่ะ
ยังไม่ได้กดเลย เฮ้ยเขายังไม่ได้กดเลยอ่ะ ว้าวเกิดมา
พอบอกว่าเป็น Cartier ปุ๊บแม่เลยไม่ไปไหนละ
อ้าวลูกจะซื้อให้แม่ไม่ใช่เหรอ
ดีไหม
ห้องยิ้มเลย รักอยู่แล้วแสดงความรัก อยู่บ้านคือเดินหนีตลอด
น้องนี่เขากอดแล้วน้องเขากอดน้อง
น้องแม่แม่แทงเข่าหัก
เหรอเหรอโอ้ เอาลูกคนเล็กอ่ะ เออเป็นคู่แฝดเหรอเอออันนี้ดีแม่ดีดีอันนี้ดี
พี่บอยได้รถไหม้มาเหรอ
มา
จุ่มแล้วถ่ายแล้ว
เผามา
แดแดแด
เดินผ่านมาก็มาเจอร้านจุ่มนี่ของไอ้บอยด้วย
ได้ตัวไหนไว้ได้ตัวไหน
ทีละคนสิ
อันดูให้หน่อยให้บอยก่อนให้น้องคัตเตอร์ให้น้องคัตเตอร์
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ย
เจอหัวเหรอ
กระต่าย แก้ตัวแก้ตัว เฮ้ยกระต่าย ผมเลือกต่างหาก
กระต่ายเป็น secret หรอ
ไม่ใช่ secret
ไม่ใช่ของข้าไม่มี
เออ
เฮียบอยเก่งจังเลย
ของข้าได้อะไร
นั่งแล้ว
อ๋อถ้าเป็นจระเข้ก็โอเคนะแต่ว่าโคอาล่าไม่โอเค อะไรอ่ะ
ลิงเหรอ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยได้ตัวเดียวกับหนู
secret
อ้าว
ไม่ใช่ลิง
ได้ตัวเดียวกับหนู
secret เขาเรียกว่า secret
ไม่ไม่สีเขียว
แฮม
อ่ะของเฮียพัดได้อะไร
ได้ตัวเดียวกับหนู
ตูดน่าเกลียดมาก
เฮียพัด
ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้
พี่บอยจุ่มเปล่าเอามาแลกก็เปล่า
อยากได้ตัวเดียวกับหนู
จุ่มแล้วเมื่อวาน
อ่ะแกะให้ข้าหน่อย
เหมือนกันเลย
แกะของข้าแกะของข้า
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่า
ไม่ได้เมื่อวานก็
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้
เอออันนี้น่ารัก
ติดได้ติดได้
นี่ไงติดให้หรอ
ไอ้เฮียพัดน่ารัก
ไม่ได้
ติดได้ตรงนี้ติด
ติดอันนี้
ใช่ปะวะ
พี่มิ้น
ฮะ
อ่ะใช่
ซ้ำกับวันใหม่ไง
อ้าวข้าได้ตัว เฮ้ยของข้าเว้ย
ซ้ำอะไรวะ แล้วมันเกี่ยวอะไรของข้า
ไม่แต่ว่ามันก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวมันไปแล้วไง
ซ้ำกับวันใหม่
ไม่ได้ไม่ได้
ลุ้นอันนี้ลุ้นอันนี้
เอ้ย
แล้วมันมามันไปแล้ว
เธอบอยรู้ให้ลองดีกันหนูรู้ซื้ออันใหม่เลย
ไม่ใช่ของข้า
ไม่ใช่ของของพี่มิ้นของพี่มิ้นอู้
ไม่ได้ช้าง
อู้
ช้างช้าง
อ้า
ไม่ใช่นี่นี่
เอ้ยให้หนูให้หนู
มันขี้โกงอะสลับของข้า สลับช้างข้าหนูหนู
หนูได้ตัวนี้
โอ้ยแต่ว่า
หนูน่ารัก
ทำไมหนูมันเป็นสีน้ำเงินวะ
พักสีอะไรน้ำเงิน
ไม่โอ้ยดูโคล่าสีเขียวก่อน
เอา ไปสองตัวเลยเหรอ
ข้าว่าของข้าเจ๋งสุด
นายขอดูของแกเลยดิ
กระต่ายกระต่าย
แล้วของไอบีก็มีแล้วไง
จะได้ เอ้าเอ้าให้ค่าอะไรพี่บอย
ถ้าวันนี้
ไปขอเฮียบอยไปขอเฮียบอย
ไม่ได้ต้องกดใหม่
พูดใหม่เขาใหม่ดิเขา
อยู่อะไรเลย
มันไม่ได้
ขึ้นราคาด้วยเขาขึ้นราคา
จริงเหรอ
ทิ้งก่อน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอามาอันนี้ก่อน เอาของใส่อันนี้คืน
เมื่อวานเราซื้อเท่าไหร่
เอาเองจะเอาอันไหน
ข้าวหมดเลย
ไม่เอา
ไหนอยู่นี่พัดทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ขอบคุณนะครับ
แล้วแล้ว
ห้าร้อยเก้าสิบใช่ป่ะเมื่อวานเรา
ข้าวตัวนี้
เมื่อห้าร้อย
เขาลดแล้ว
มันมองเห็นชัด
แปดสิบ
เขาขึ้น
ดีเขาจะเอาติดบนรถ
อ่าอ่าอ่า
วันนี้
ของของของพี่ก้อยได้เป็นแฮมสเตอร์
เออแต่เราเราอันนี้ให้เขาเอฟของเราได้แล้วเราซื้อให้ของขวัญให้แล้ว
เออเขาจะไปติดบนรถ
โอเค
สูง
ได้ตัวเหมือนค่าลอกอะลอกคือกันเลย
เอาวันใหม่วันนี้หนูได้ตังค์